สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม DXF Godbird วันนี้จะมาทำ Q&A กัน คนถามในวันนี้คือไดโนไลท์หมายเหตุไม่ต้องสนภาษาอังกฤษนะจ๊ะ XD คำถามที่ 1 ชื่ออะไรผมชื่อไผ่ครับแบบ คำถามที่ 2 ทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่า DXF Godbird คำว่า Godbird ผมใช้เรียกเพื่อนคนหนึ่งแล้วพอคิดคิดมามันก็เท่ดีเลยเอาคำว่า DXF มาใส่ข้างหน้า 3 เคยเติมโรเบอร์ไปกี่บาทบอกก่อนผมมี 2 ID อีก ID โดนแฮ็กกู้คืนไม่ได้เติมไป 2-4 พันส่วน ID ที่เล่นทุกวันนี้ก็ประมาณ 220 คำถามที่ 4 กดติดตามช่องผมยังชื่อช่องไดโนลีฟกดติดตามนะแต่กด dislike เกือบทุกคลิปเลยหยอกหยอก 5 มีแฟนยังไอดอน T have XD 5 มีแฟนยังไอดอน T have XD ไม่มีนั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนละครับบาย
For today, bye first.